สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Booking Live Thailand นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเช่นเคยนะครับ เมื่อวานนะฮะมีคู่น่าสนใจนะฮะหลาย ๆ คู่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีไปถึงกระทั่งนัดชิงชนะเลิศด้วยนะครับโกปาเดเลนะครับคู่ระหว่างมาดริดนะฮะแล้วก็บาร์เซโลนานะครับผมแล้วก็มีรอบรองนะฮะ เอฟ เอ คัพนะครับผมซึ่งก็เป็นคู่ระหว่างอ่าแอสตันวิลล่านะครับพบกับคริสตัลพาเลซนะครับผมก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับข่าวแรกนะผมขอพูดถึงศึก เอฟ เอ คัพก่อนดีกว่านะครับผมก็เป็นคู่ระหว่างแอสตันวิลล่านะครับ พบกับคริสตัลพาเลซนะครับนัดนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าฟอร์มนะฮะของสองทีมเนี่ย ค่อนข้างที่จะแตกต่างอยู่นิดนึงนะคือผมรู้สึกว่าทรงวิลล่าดูดีกว่านะครับถึงแม้จะเพิ่งตกรอบนะฮะแชมเปี้ยนลีกมานะครับแต่ว่าด้วยสถิติต่างๆนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยค่อนข้างจะโอเคกว่าคริสตัลพาเลซนะครับที่สี่นัดเนี่ยยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับทำได้แค่เสมอ นะครับแล้วก็แพ้นะครับแต่การเจอกันนัดนี้ครับก็ มันบรรยากาศมันบอกตั้งแต่ต้นเกมนะผมรู้สึกว่าเกมของวิลล่าค่อนข้างประหลาดไปนะครับมันไม่เหมือนวิลล่าที่ผมเห็นนะฮะในในหลายนัดที่ผ่านมาคือเห็นเลยว่านักเตะค่อนข้างเล่นค่อนข้างเก่งนะครับหรือว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นแผนของอูไนหรือเปล่าให้เล่นแบบ safe นะครับปลอดภัยนะครับแต่ว่า พอมันมีการเล่นแบบวิธีนี้นะครับ เลือกใช้วิธีนี้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่น่ากลัวของวิลล่ามันหายไปอะครับผมมันทำให้กลายเป็นเล่นบอลประคองตัวนะครับกลายเป็นคริสตัลพาเลซครับที่เล่นบอลเนี่ยดูหวือหวากว่านะครับถึงจะการครองบอลอะไรต่างๆอาจจะไม่ได้เหนือกว่าอะไรมากมายแต่จังหวะจบการทำสกอร์อะไรพวกนี้นะค่อนข้างที่จะน่าสนใจกว่านะครับผมแล้วก็เป็นทางคริสตัลพาเลซนะครับที่เอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์เลยนะครับผมก็เรียกว่าพลิกความคาดหมายไปนะครับผมวิลล่าก็อกหักซ้ำซ้อนนะครับหลังจากตกแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ตก เอฟ เอ คัพอีกนะครับทีนี้เนี่ยต้องไปเหนื่อยนะกับการลุ้นโควต้านะครับในบอลถ้วยนะครับผมซึ่งอูไนเอเมรี่นะครับได้ออกมาบอกนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยนะครับก็ ยอมรับนะครับถึงความพ่ายแพ้นัดนี้เนี่ยครับเขาให้คริสตัลพาเลซเขาบอกเลยนะครับว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยมาดีมากนะครับแล้วก็เล่นบอลเกมสวนเนี่ยได้สุดยอดเลยนะครับผมแล้วก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขา จะต้อง comeback แล้วก็พาลูกทีมเขาเนี่ย go ในนัดต่อไปนะครับเพราะว่าการลุ้นโควต้าเนี่ยมันยังเหลืออยู่นะครับแต่ว่าเรื่องของถ้วยต่างๆเนี่ยมันอวสานไปแล้วก็คือสิ่งที่อุไนออกมาพูดก็ค่อนข้างผิดหวังเจ้าตัวเองก็ค่อนข้างจะเสียใจนะครับผมเพราะว่าอย่าลืมว่าสองปีที่แล้วเนี่ยมาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็ตกรอบเนี่ยฮะอยู่ในช่วงสี่ทีมนะครับแชมเปี้ยนลีกก็ตกรอบลึกๆนะครับล่าสุดนะครับแล้วก็รวมถึง เอฟ เอ คัพก็ตกรอบนะก่อนชิงชนะเลิศนะครับก็ ช่วงนี้ก็เอาใจช่วยแฟนวิลล่าแล้วกันนะครับแล้วก็หวังว่าโควต้าแชมเปี้ยนลีกวิลล่าจะได้ไปนะครับผม โอเคมาที่ข่าวต่อไปนะครับนัดนี้ต้องพูดถึงนะครับก็คือนัดชิงชนะเลิศนะครับโกปาเดเลนะครับแล้วก็เป็นคู่ชิงที่ในฝันของ แฟนๆบอลทั่วโลกอยู่แล้วนะครับสำหรับลีกสเปนก็ต้องบาร์เซโลนาพบกับเรอัลมาดริดครับแต่ก่อนเตะนะฮะต้องบอกก่อนเลยว่า อ่าด้วยสถิตินะครับการพบกันสามครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นบาร์เซโลนานะฮะที่เอาชนะได้ตลอดนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ทำให้แฟนๆของมาดริดค่อนข้างจะแอบวิตกกังวลนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีเรื่องเห็นว่าก่อนเตะเนี่ยผม อันนี้ได้ข่าวมานะครับบังเอิญผ่านไปเห็นว่ามีของกรณีที่มาดริดเรียกร้องนะครับให้เปลี่ยนกรรมการนะครับไม่งั้นจะไม่ลงเล่นด้วยซ้ำนะครับก็คือมันค่อนข้างมีปัญหาอะไรอยู่นิดนึงนะครับ แต่พอเริ่มเกมนะครับตอนนี้เตะบอกเลยบาทางเรอัลมาดริดสู้ได้ดีนะครับผมแล้วก็ ที่ดีเห็นเห็นเลยตอนที่เปลี่ยนเอ็มบัปเป้ลงมาครึ่งหลังนะฮะอันนี้คือดีมากนะครับผมก็บาร์เซโลนานำไปก่อนนะแต่เป็นมาดริดเนี่ยพลิกกลับมานะนำสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นบาร์เซโลนามายิงนะช่วงท้ายเกมนะครับก็เรียกว่า อกหักนะฮะอกหักกันหมดเลยนะสำหรับแฟนๆมาดริดนะครับแล้วก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับก็เป็นทางของบาร์เซโลนาทำได้นะก่อนหมดเวลานะเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับก็คว้าถ้วยไปครองนะครับสำหรับบาร์เซโลนานะครับตอนนี้ก็อยู่ในเส้นทางนะครับคว้าทริปเปิลแชมป์นะครับซึ่งน่ากลัวมากนะครับผมบอกเลยนะบอลลีกบาร์เซโลนาตอนนี้ก็ถือว่า ไม่แผ่วเลยนะครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่า โมเมนตัมของเรอัลมาดริดเองเนี่ยน่าจะมีปัญหา ไม่มากก็น้อยนะครับในการที่พ่ายนัดนี้นะครับขวัญกำลังใจน่าจะหายไปทำให้บาร์เซโลนาน่าจะกอบโกยแต้มแล้วก็คว้าลาลิก้าได้นะอันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะครับส่วนเรื่องของแชมเปี้ยนลีกเนี่ยอันนี้ผมไม่การันตีแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้วยนี้นี่ไม่ ไม่แน่จริงนี่ได้ยากนะครับเพราะว่าสี่ทีมที่เข้าไปมันมันมีลุ้นเท่าๆกันหมดเลยนะครับผมก็ดูแต่ถ้าจะเอาความยิ่งใหญ่จริงๆบาร์เซโลนาต้องได้สามแชมป์นะครับอันนี้ ถือว่าจะเป็นเจ้าแห่งยุคนะฮะ <laughs> แต่ว่าที่น่าสนใจคือ บาร์เซโลนาตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการทีมเวิร์กในทีมอะครับมันไม่ได้หวือหวาเหมือนซูเปอร์สตาร์มากมายเหมือนยุคของเมสซี่อิเนสตาอะไรพวกนี้นะแต่ยุคนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความหวือหวาคือมันเป็นเรื่องของความแบบเทคนิคอะนะครับผมแล้วก็ความลงตัวนะครับแล้วก็ต้องให้เครดิตนะครับฮันซี่ ฟลิกด้วยนะครับอันนี้นะครับ ก็ต้องดูต่อไปครับสุดท้ายแล้วบาร์เซโลนาจะกวาดที่เป็นแชมป์ได้หรือเปล่านะครับแต่ยังไงยินดีด้วยนะกับถ้วยโกปาเดลเรย์นะครับผมอ่ะครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับขอพูดถึงพรีเมียร์ลีกกันบ้างดีกว่านะครับเมื่อคืนนะครับทางวูฟนะครับสามารถเอาชนะเลสเตอร์ไปได้สามประตูต่อศูนย์นะก็เรียกว่าถล่มนะครับผมคือใจเลสเตอร์เนี่ยผมว่าหมดแล้วแหละนะสำหรับฤดูกาลนี้นะแต่ที่กำลังคึกเนี่ยคือวูฟนะครับโอ้โหชนะติดต่อกันนะหลายนัดแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยมัตเทอุสกุนย่านะครับก็คนนี้นะยิงหนึ่งกับอีกสองแอสซิสต์นะสำหรับนัดนี้นะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ happy มากๆนะครับกับฟอร์มการเล่นในทีมนะตอนนี้นะครับผมแล้วก็ ความมั่นอกมั่นใจเนี่ยมากันเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับนักเตะเองนะครับแล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้คือความสบายใจนะครับแล้วก็เรื่องของเทคนิคนะครับเขายกเครดิตให้กับผู้จัดการทีมของเขานะครับสำหรับเปเรล่านะครับ ก็การที่เข้ามาเนี่ยมันเหมือนเข้ามายกระดับทีมจริงๆนะครับสำหรับกุนย่านะก็ได้พูดถึงของเรื่องราวของเปเรล่านะครับแล้วเขา happy มากๆนะครับรวมถึงเพื่อนๆในสโมสรนะครับค่อนข้างที่จะปลื้มนะครับกับผู้จัดการทีมคนนี้นะครับผมวูฟแฮมตันนะครับตอนแรกนี่บอกเลยฟอร์มไม่ได้ดีนะแต่หลังการมาของเปเรล่าเนี่ยมันทำให้ทีมมันค่อนข้างยกระดับมาแบบโหดๆเลยนะครับผมก็ถือว่าน่ากลัวมากนะครับแล้วก็เปเรล่าเนี่ยก็ทำสถิติยิงเพิ่มอีกแล้วฤดูกาลนี้นี่ยิงเยอะนะครับผมแล้วก็ คือด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีแบบนี้ของเขาเนี่ยมันทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะคว้าตัวให้ได้นะครับล่าสุดนะครับก็คุณย่าเนี่ยเขาบอกว่าทิศทางมาดีมากแล้วนะครับแล้วก็น่าจะได้ย้ายครับไม่น่าจะหลุดนะครับสำหรับเคสนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องดูกัน สุดท้ายจริงๆนะครับอย่างที่รู้กันนะครับว่าข่าวแมนยูปัจจุบันนะครับมันไม่ได้ชัวร์เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผมอาจโดนปาดด้วยเชลซีโดยอะไรอย่างนี้บ้างนะครับแต่แอบว่านักเตะแอบมีใจให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วนะครับผมก็ยังไงก็ต้องติดตามต่อไปนะครับเพราะฟอร์มดีแค่ไหนนะครับไปแมนยูนะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับก็ลูด <laughs> ลูดได้เหมือนกันนะครับผมก็หวังว่าจะ มีโชคที่ดีนะสำหรับคุณย่านะครับเพราะว่าจากวูฟแฮมตันไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนชีวิตพอสมควรนะผมเชื่อว่าเปลี่ยนชีวิตพอสมควรนะครับก็หวังว่าจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับแล้วก็ถ้าแมนยูมีกองหน้าดีๆนะเกมรุกดีๆเนี่ยมันก็จะทำให้ลุ้นกันสนุกขึ้นนะครับมีทีมใหญ่ทีมหนึ่งที่กลับมาคงเส้นคงวามันน่าจะลุ้นแชมป์กันสนุกขึ้นนะครับ โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับผมอันนี้เป็นสื่อนะครับของทางด้านฝรั่งเศสนะครับเขาได้พูดถึงโอนาน่านะครับว่าตอนนี้เนี่ยล่าสุดนะครับผู้รักษาประตูนะครับระดับโลกนะคนนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับลีกซาอุดิอาระเบียนะครับหนึ่งทีมกำลังสนใจนะนีออมเอสซีนะครับนีออมเนี่ยถ้าเราอาจจะยังไม่คุ้นหูกันนะครับเพราะว่าเขาเล่นอยู่ในลีกลีกรองลงมานะครับในลีกซาอุแต่ว่าล่าสุดเขาได้เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับแล้วเขาก็ต้องการผู้นำในทีมนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูคนใหม่นะฮะก็คือสิ่งที่เขาสนใจนะก็คืออ่าทางโอนาน่านะครับเคสนี้ผมเชื่อได้นะครับเพราะว่าซาอุนะครับเขาต้องการนักเตะในลีกใหญ่ๆอยู่แล้วนะครับเข้าไปอยู่ในทีมคือกำลังเงินเขาถึงนะครับต้องบอกตรงๆนะครับแล้วก็ อ่าลีกเขาค่อนข้างที่จะน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆนะครับหลายๆทีมนะครับดึงนักเตะนะครับระดับ อ่าลีกใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปร่วมทีมมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวที่มันเกิดขึ้นกับโอนาน่าไม่แปลกใจนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าอยู่ในโซนลีกใหญ่อิตาลีสเปน นะครับหรือเยอรมันก็ตามนะครับรวมถึงอังกฤษเนี่ยนะครับไม่น่าจะ สนใจโอนาน่าในวินาทีนี้ นะครับคือฟอร์มหลุดมากนะครับตอนอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะย้ายออกของเขาเนี่ยแล้วได้ราคาด้วยต้องบอกวงเล็บนะได้ราคาเพราะแมนยูซื้อมาก็ราคาสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยแมนยูคงไม่ขายถูกมากหรอกนะครับแล้วถ้าต้องซื้อราคาสูงโดยฟอร์มโอนาน่าเป็นแบบนี้ผมเชื่อว่าลีกใหญ่ๆน่าจะยากนะครับแต่ถ้าเป็นลีกซาอุดิอาระเบียเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่มันก็ต้องอยู่ที่โอนาน่าด้วยนะครับด้วยอายุอานามที่ยังเล่นได้อีกหลายปีนะครับเขาจะรีบย้ายหรือเปล่านะตัวเขาเองจะโอเคไหมนะครับกับดีลการไปซาอุนะครับครั้งนี้เนี่ยครับผมก็ต้องติดตามกันนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วโอนาน่าไม่อยากย้ายไปไหนหรอกครับแต่ตอนนี้อยู่ที่อโมริมนะครับว่าจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าเพราะว่าแมนยูไม่ใช่ทีมเงินถุงเงินถังเหมือนเดิมแล้วนะครับการซื้อนักเตะอะไรเข้ามาในทีมเนี่ยต้องการ ต้องการนักเตะที่ ใช้ใช้ได้จริงๆจำเป็นจริงๆซึ่งตอนนี้ตำแหน่งนักเตะของแมนยูเนี่ยต้องการทุกตำแหน่งเลยนะในการที่หาตัวเข้ามานะกองหน้านะฮะก็ต้องการระดับโลกเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายสูงนะครับคือเป็นลุ้นเด็กๆนะคงไม่ได้แล้วนะครับรวมถึงตำแหน่งปีกอะไรอย่างเงี้ยนะที่ยังไม่ค่อยคงเส้นคงวากันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย สุดท้ายแล้วถ้าจะเลือกประตูใหม่นะครับเขาอาจจะให้โอกาสโอนาน่าต่อนะครับสำหรับผมนะก็ต้องติดตามต่อไปนะครับสำหรับดีลนี้นะโอนาน่านะครับจะไปซาอุหรือเปล่านะครับผม โอเคครับมาที่ข่าวสุดท้ายกันนะครับผมคืนนี้ครับต้องจับตามองกันเลยนะครับผมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับในถ้วย เอฟ เอ คัพนะครับว่าทีมใดนะครับจะได้เข้าชิงนะครับไปพบกับนะคริสตัลพาเลซนะครับผมก็มีข่าวนะครับออกมานะครับว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้ออกมาสัมภาษณ์นะครับว่าเขาเนี่ยเซ็งพอสมควรนะครับ <laughs> คือรวมๆก็คือเซ็งพอสมควรเพราะว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้องทำการขายตั๋วนะครับอ่าในนัดนี้เนี่ยให้หมดให้ได้นะครับเพราะว่า อ่าต้องบอกก่อนว่าเมืองแมนเชสเตอร์ค่อนข้างอยู่ห่างไกลนะกับเวมบลีย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนๆบอลที่เขาไปเชียร์นัดนี้กันนะครับเขาจะต้องเสียค่าอาหารเพิ่มเติมรวมถึงค่าที่พักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้แฟนๆเนี่ยอาจจะไป เชียร์กันยากลำบากนะครับ มากขึ้นด้วยเศรษฐกิจของอังกฤษตอนนี้ก็ไม่ได้ work นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อดควรนะครับในมุมของเป๊ปนะว่าเขาเข้าใจนะครับว่าแฟนๆอาจจะมากันได้ไม่ไม่ไม่คับคั่งมากนะครับแต่ว่าเขาก็หวังว่าปีหน้าหรือปีต่อๆไปเนี่ย อ่ารอบรองเอยหรืออะไรก็ตามเนี่ยอาจจะได้มาเล่นอยู่ฝั่งแมนเชสเตอร์บ้างนะครับหรืออีกโซนโซนฝั่งเขาบ้างนะครับผมเพราะว่าถ้าเตะแค่เวมบลีย์เนี่ยเขาจะต้องเหนื่อยแบบนี้ตลอดนะครับอ่าหมายถึงว่าแฟนๆของเขานะครับแล้วก็อ่า การที่เล่นนัดสำคัญสำคัญแบบนี้นะครับแฟนบอลมันสำคัญนะครับผมในเรื่องของการแรงใจแรงเชียร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็หวังว่าจะเปลี่ยนกฎกติกาตรงนี้บ้างนะครับผมในฤดูกาลหน้าๆนะครับแต่อ่าฤดูกาลที่อ่า แต่คืนนี้ที่จะเตะนะฮะเขาก็ได้บอกนะว่าเขาจะเล่นเพื่อแฟนๆนะครับที่มานะครับรวมถึงที่อยากมาแล้วไม่ได้มานะครับก็จะทำผลงานให้ดีให้ได้นะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าหลุดหมดแล้วนะครับก็เหลือแต่ถ้วยนี้นะครับที่หวังได้อยู่นะครับก็ต้องเต็มที่นะครับก็ต้องดูกันต่อไปครับแต่ว่าผมผมว่าคืนนี้สนุกเพราะว่าฟอเรสต์ไม่หมูนะครับบอกเลยฟอเรสต์ไม่หมูนะครับผมก็ต้องติดตามกันครับสำหรับคืนนี้ครับว่าใครจะได้เข้าชิงนะฮะในสนามเวมบลีย์นะครับนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ